ลูกสาวหล่าพ่อใหญ่ทักษิณชินวัตรหลานสาวนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรค่ะพี่น้อง
ไม่เคยคิดว่ามันแน่นมันคนเยอะมันอะไรไม่เลยเขาตั้งใจมารอเขาตั้งใจมารอเราแล้วก็หลายๆคนเขาก็คิดถึงทั้งคุณพ่อคุณอา
คณะปฏิรูปการปกครอง
คุณอิงผ่านประสบการณ์ทางการเมืองที่วิกฤตเป็นวิกฤตชีวิตในครอบครัวและก็วิกฤตของพรรคเพื่อไทย
ความมุ่งมั่นความเป็นนักสู้และมีภาวะผู้นำคิดถึงคนทุกคนในการทำงาน
ความอยู่ได้ของพรรคเพื่อไทย ความอยู่ได้ของคุณอิงอยู่ที่ศรัทธาประชาชน เราต้องเอาอำนาจประชาชนสู้
สวัสดีค่ะ
หากเพื่อไทยเป็นรัฐบาลอีกครั้ง และมีแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรี มองว่าประเทศไทยจะเปลี่ยนไปยังไงคะ
ถ้ามีแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีเหรอ ไม่เคยตอบคำถามนี้เลยอะ แต่จะบอกว่า